SDG Move Audio Article บทความเสียงฟังสบาย เข้าใจง่าย ไม่ต้องอ่าน ซีรีส์แรก Just Energy Transition พลังงานเปลี่ยนผ่านอย่างไรให้เป็นธรรม เขื่อนแม่น้ำโขง อุตสาหกรรมเครื่องปั่นไฟบนความล่มสลายของสายน้ำ ซีรีส์นี้ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ
Friedrich-Ebert ประเทศไทย
อุตสาหกรรมการสร้างเขื่อนเฟื่องฟูเป็นอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ 20 เขื่อนถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของการพัฒนาที่มองเห็นและจับต้องได้ง่าย เพื่อใช้จัดการทรัพยากรน้ำและผลิตกระแสไฟฟ้า หลายประเทศที่ต้องการเร่งเครื่องพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อไปสู่อุดมคติแห่งความทันสมัย มักเลือกใช้การลงทุนสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ เพื่อผลิตไฟฟ้ามาอ้างเป็นผลงานสำคัญ เรียกคะแนนความนิยม ในช่วงเวลาหนึ่ง เขื่อนจำนวนมากถูกสร้างในทวีปอเมริกาเหนือและยุโรป จนกระทั่งทศวรรษที่ 1960 เป็นต้นมา โครงการสร้างเขื่อนเริ่มเติบโตในทวีปเอเชียและทวีปแอฟริกา โดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่ถูกเรียกว่ากำลังพัฒนา มักจะได้รับการสนับสนุนจากสถาบันทางการเงินระดับโลก อย่างธนาคารโลก World Bank หรือธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชีย หรือ ADB เพื่อลงทุนสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า สนองตอบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำมักถูกอ้างจากกลุ่มผู้สนับสนุนว่า เป็นเครื่องมือผลิตพลังงานทดแทนราคาถูก ต้นทุนต่ำเมื่อเทียบกับแหล่งพลังงานอื่น มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่สูงมาก และมีอายุการใช้งานยาวนาน ทั้งนี้ข้อมูลจากเอกสารรายงานของคณะกรรมการเขื่อนโลกที่เผยแพร่ในปี 2000 แสดงให้เห็นจำนวนเขื่อนทั่วโลกที่เริ่มลดลง อันเป็นผลมาจากแรงกดดันของสาธารณะ ที่สะท้อนว่าการสร้างเขื่อนโรงไฟฟ้าพลังน้ำกำลังสร้างความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมและสังคมเป็นวงกว้าง มูลค่าความสูญเสียนั้นมหาศาลเกินกว่าจะประเมินราคาได้ ข้อครหาสำคัญนี้ส่งผลให้ธนาคารโลกลดบทบาทตนเองในการเป็นผู้สนับสนุนการสร้างเขื่อน กอบกับการทยอยเกิดขึ้นของเทคโนโลยีผลิตกระแสไฟฟ้าทางเลือก ส่งผลให้อุตสาหกรรมการสร้างเขื่อนค่อยๆลดจำนวนลงทั่วโลก ในศตวรรษที่ 21 อุตสาหกรรมการสร้างเขื่อนถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งโดยยักษ์ใหญ่อย่างประเทศจีน ด้วยความต้องการพลังงานไฟฟ้าจำนวนมหาศาล รัฐบาลระดมสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำจำนวนมาก เพื่อเร่งผลิตกระแสไฟฟ้าและขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม ซึ่งมีความสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโต ความมั่นคงทางพลังงานจึงถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของรัฐบาลจีนที่ผูกโยงกับความมั่นคงของรัฐและสร้างความชอบธรรมในฐานะผู้บริหารประเทศ นับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1990 เป็นต้นมา โครงการก่อสร้างเขื่อนขนาดใหญ่เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นมากมาย แม่น้ำหลายสายในจีนถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นวัตถุดิบสำคัญในการปั่นกระแสไฟฟ้าส่งกระจายไปทั่วประเทศ ประเมินว่าตัวเลขของประชาชนจีนที่รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนและถูกสั่งให้อพยพออกจากถิ่นฐาน ในช่วงที่ผ่านมาอาจมีจำนวนสูงถึง 22.8 ล้านคน จากการสร้างเขื่อนจำนวนกว่า 22,000 แห่งในช่วงก่อนปี 2006 อุตสาหกรรมเขื่อนนานาชาติบนแม่น้ำโขง ด้วยสภาพภูมิประเทศที่กว้างใหญ่ ประเทศจีนเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายหลากหลายสายที่ไหลข้ามพรมแดนไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน หนึ่งในแม่น้ำสำคัญที่ไหลเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือแม่น้ำล้านช้าง ชื่อเรียกในประเทศจีน ซึ่งไหลผ่านมณฑลยูนนาน และเป็นต้นสายธารของแม่น้ำโขง อันเป็นแม่น้ำสายหลัก และมีสถานะเป็นแม่น้ำนานาชาติ ไหลผ่านพรมแดนจีน ลาว เมียนมา ไทย กัมพูชา และเวียดนาม ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมการสร้างเขื่อนพลังน้ำผุดขึ้นบนแม่น้ำล้านช้าง แม่โขง ตลอดทั้งสาย ปัจจุบันในจีนมีเขื่อนที่ถูกสร้างเสร็จและเปิดใช้งานจำนวน 11 เขื่อน ในพื้นที่สปป.ลาว 2 เขื่อน และอีกกว่า 12 เขื่อน อยู่ระหว่างวางแผนการก่อสร้างทั้งในสปป.ลาว และกัมพูชา ข้อมูลจากฝั่งสนับสนุนการสร้างเขื่อนในจีน มักจะอ้างถึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เพื่อแสดงคุณูปการของโรงไฟฟ้าพลังน้ำ โดยเฉพาะการสร้างเขื่อนในมณฑลยูนนาน ที่ถูกตีตราว่ายากจนกว่าภูมิภาคอื่นในประเทศจีน เขื่อนจึงถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่นำมาแก้ไขปัญหาความยากจน สร้างงานให้แก่กลุ่มชาติพันธุ์ เพิ่มโอกาสทางการศึกษา และการจ้างงานโดยบริษัทที่มารับจ้างสร้างเขื่อน ตลอดจนเพิ่มรายได้ให้แก่รัฐบาลท้องถิ่น ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โดยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อีกทั้งช่วยสนับสนุนการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมเหมืองแร่ และอุตสาหกรรมอื่นๆในมณฑลยูนนาน ข้ออ้างความดีงามของเขื่อน เริ่มขยายใหญ่โตในยุคที่ทั่วโลกตื่นตัวกับการสรรหาพลังงานทดแทน โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำถูกอ้างถึงผลประโยชน์ระดับมหภาค ในการผลิตพลังงานสะอาดทดแทนการใช้ถ่านหิน เพื่อช่วยแก้ปัญหาสภาวะภูมิอากาศโลก ข้ออ้างลักษณะดังกล่าว คล้ายคลึงกับเหตุผลของรัฐบาลหลายประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่กำลังก่อสร้างเขื่อนจำนวนมากในแม่น้ำสายหลักอย่างแม่น้ำโขง และแม่น้ำสาขาต่างๆ นับตั้งแต่ทศวรรษที่ 2010 เป็นต้นมา โครงการเขื่อนมากมายถูกระดมสร้างขึ้นในสปป.ลาวและกัมพูชา โดยเฉพาะรัฐบาลลาว มุ่งมั่นจะผลิตกระแสไฟฟ้าขายให้ประเทศเพื่อนบ้านตามนโยบายแบตเตอรี่แห่งเอเชีย เขื่อนจำนวนมากถูกสร้างขึ้นด้วยรูปแบบการให้สัมปทานเป็นระยะเวลาประมาณ 25-30 ปี และส่งคืนให้กับรัฐบาลลาวเมื่อครบสัญญา ตัวอย่างสำคัญของทุนไทยที่เข้าไปสร้างเขื่อนในสปป.ลาว คือเขื่อนไซยะบุรี เป็นโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำแห่งแรกที่สร้างบนแม่น้ำโขงตอนล่าง เริ่มเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าอย่างเป็นทางการเมื่อ 2562 ดำเนินการก่อสร้างโดยกลุ่มทุนไทย บริษัท CK Power จำกัดมหาชน โดยเป็นสัญญาสัมปทานระหว่างรัฐบาลสปป.ลาว กับบริษัทไซยบุรีพาวเวอร์ ระยะเวลาสัมปทาน 31 ปี ดำเนินการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว นอกจากนี้ยังมีเขื่อนปากแบงและเขื่อนสานะคาม อยู่ระหว่างการวางแผนก่อสร้าง ผู้พัฒนาโครงการคือรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่จากประเทศจีน รวมทั้งเขื่อนสตึงเตรงในประเทศกัมพูชา ผู้ลงทุนหลักคือบริษัท Herbal and Industrial and Development Corp จากประเทศเวียดนาม รายชื่อบริษัทข้างต้นนั้นเป็นเพียงแค่ตัวอย่างของบริษัทข้ามชาติที่เข้ามาลงทุนสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขงเท่านั้น แต่อุตสาหกรรมเขื่อนบนแม่น้ำสาขาอื่นๆ ทั้งในลาวและกัมพูชาที่จะไหลมารวมกับแม่น้ำโขง ก็กำลังมีโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำเกิดขึ้นมากมาย ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของนักวิชาการ นักสิ่งแวดล้อม สื่อมวลชน และประชาชนผู้ได้รับผลกระทบในวงกว้าง ความทุกข์ทนของผู้คนและสิ่งมีชีวิตตลอดสายน้ำ ชุมชนลุ่มแม่น้ำล้านช้าง ตัวอย่างผลกระทบของเขื่อนม่านวาน ซึ่งเป็นโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่แห่งแรก บนแม่น้ำล้านช้างในมณฑลยูนนาน ตอนใต้ของจีน เริ่มก่อสร้างในปี 1985 ดำเนินการแล้วเสร็จในปี 1996 ในช่วงแรกนั้น รัฐบาลมณฑลและรัฐบาลกลางเป็นผู้ร่วมลงทุนสร้าง และจึงส่งต่อให้กับบริษัทไฮโดรแลนแซง ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 บริษัทรัฐวิสาหกิจยักษ์ใหญ่ของประเทศจีน งานศึกษาผลกระทบจากการสร้างเขื่อนดังกล่าว โดย International Displacement Monitoring Center เผยแพร่ในปี 2017 พบว่าแม้ในเอกสารทางการจะระบุว่าประชาชน 7,260 คน ต้องอพยพออกจากพื้นที่ แต่มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขที่แท้จริงมากกว่านี้ งานศึกษาพบว่ามีปัญหามากมายตามมาหลังการอพยพ อาทิ การจัดสรรที่ดินไม่เหมาะสมต่อการอยู่อาศัยและทำกิน การไม่ได้รับค่าชดเชยเพียงพอต่อการสร้างที่อยู่ใหม่ บางครอบครัวต้องถูกอพยพซ้ำอีกครั้งจากปัญหาดินถล่ม ประสบปัญหาค่าไฟฟ้าราคาแพง และน้ำประปาปนเปื้อน เกษตรกรหลายรายไร้ที่ทำกินและขาดรายได้ เพราะที่ดินที่ได้รับจัดสรรใหม่ไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูก ป่าไม้ที่เคยเป็นแหล่งทำกินหายไปจำนวนมากจากการสร้างเขื่อน ปัญหาดังกล่าวส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงทางอาหารและรายได้ บางครอบครัวมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้น อันเนื่องมาจากการโยกย้ายถิ่นฐานได้ทำลายเครือข่ายทางสังคมที่เคยเป็นระบบพึ่งพาอาศัยแบบเครือญาติ ทั้งในแง่แรงงานและเศรษฐกิจ หลายครอบครัวเคยพึ่งพาตนเองจากการเกษตร ต้องเปลี่ยนอาชีพไปสู่การขายแรงงานในตัวเมือง และส่งเงินมาเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว กลุ่มผู้สูงอายุมักจะกลายเป็นกลุ่มที่ตกอยู่ในสถานะยากลำบากมากขึ้น เมื่อต้องปรับตัวในพื้นที่ใหม่ และเด็กผู้หญิงมักถูกให้ออกจากระบบการศึกษาเมื่อครอบครัวมีปัญหาทางการเงิน ตลอดจนปัญหาความเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตอย่างฉับพลัน นำไปสู่การสูญเสียอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ และการกลืนกลายทางวัฒนธรรมเมื่อย้ายเข้าไปอยู่ร่วมกับชุมชนจีนชาวฮั่นในพื้นที่จัดสรรแห่งใหม่ ชุมชนลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง ตัวอย่างการสร้างเขื่อนดอนสะโฮง เป็นอีกโครงการที่มีกระแสกดดันจากสาธารณะตั้งแต่เริ่มประกาศการก่อสร้างในปี 2013 ด้วยเขื่อนแห่งนี้ก่อสร้างบนแม่น้ำโขงบริเวณศรีพันดอน ในแขวงจำปาสัก ใกล้พรมแดนระหว่างสปป.ลาวและกัมพูชา ซึ่งถือเป็นแหล่งนิเวศวิทยาที่อุดมสมบูรณ์ มีเกาะแก่งมากมาย เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพและสัตว์น้ำ การวิจารณ์ถึงผลกระทบจากเขื่อนต่อระบบนิเวศ และวิถีชีวิตคนริมโขง ดังกระหึ่มขึ้นเป็นวงกว้าง เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลลาว พิจารณาระงับการก่อสร้าง แม้ว่าการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคม นักวิชาการ องค์กรด้านสิ่งแวดล้อมนานาชาติ จะสามารถกดดันรัฐบาลลาวให้ตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น จนต้องหยุดการก่อสร้างไว้ชั่วคราว แต่ท้ายที่สุดแล้ว รัฐบาลลาวก็ยืนยันเดินหน้าการก่อสร้างต่อไป จนปัจจุบัน โรงไฟฟ้าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ และได้เริ่มทดลองเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเมื่อปี 2019 เขื่อนดอนสะโฮงแห่งนี้ มีบริษัทจากมาเลเซียเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ร่วมกับรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าลาว ดำเนินการก่อสร้างโดยซิโนไฮโดร มีแผนจะผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ในพื้นที่แขวงภาคใต้ของลาว และขายให้กัมพูชา งานศึกษาผลกระทบจากเขื่อนดอนสะโฮ พบว่าเขื่อนตั้งขวางช่องทางอพยพของปลาในแม่น้ำโขง ที่สัตว์น้ำเคยใช้ผ่านได้ตลอดทั้งปี พันธุ์ปลาท้องถิ่นจำนวนมากที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในโตนเลสาบในกัมพูชา และดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงในเวียดนาม ล้วนใช้ช่องทางนี้เพื่อขึ้นไปวางไข่ช่วงแม่น้ำโขงในพื้นที่สปป.ลาวและไทย เสียงสะท้อนของชาวประมงที่เคยพึ่งพาการจับสัตว์น้ำเป็นอาหารและรายได้ ต่างโอดครวญถึงปริมาณสัตว์น้ำที่หายไปตั้งแต่เขื่อนเริ่มสร้าง ขณะที่มาตรการลดผลกระทบต่อช่องทางวางไข่ของพันธุ์ปลาคือการบังคับให้ชาวประมงงดใช้เครื่องมือดักปลาขนาดใหญ่ อันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรียกว่าหลี่ เมื่อไม่สามารถจับปลาได้มากอย่างที่เคยคนในชุมชนรอบเขื่อนจำนวนมากประสบกับปัญหาความยากลำบากจากรายได้ที่ลดลง จำเป็นต้องออกไปรับจ้างขายแรงงานเพื่อเลี้ยงชีพซึ่งจำนวนผู้ออกจากชุมชนไปทำงานในไทยอาจสูงถึง 7,000 คนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เรื่องราวความทุกข์ทนของชุมชนแม่น้ำล้านช้างแม่น้ำโขงถูกบันทึกผ่านภาพข่าวสารคดีบทความและงานวิชาการจำนวนมากในช่วงระยะเวลาเกือบ2ทศวรรษที่ผ่านมา ปัจจุบันหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงความเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอย่างรุนแรงของแม่น้ำโขงนั้น สามารถพบเห็นได้ตลอดทั้งสายน้ำ ไล่เรียงตั้งแต่ชุมชนริมฝั่งโขงในไทยลาวกัมพูชาเวียดนามต่างต้องประสบกับความผันผวนขึ้นลงของระดับน้ำวิกฤตปริมาณแม่น้ำโขงแห้งขอดเปลี่ยนสีปริมาณสัตว์น้ำลดลงการหายไปของพันธุ์ปลาท้องถิ่นล้วนเป็นสัญญาณแสดงให้เห็นว่าความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศกำลังล่มสลายชุมชนที่เคยพึ่งพาอาหารและรายได้จากแม่น้ำโขงต้องเผชิญหน้ากับความไม่มั่นคงทางอาหารและการดำรงชีพเรื่องราวความเจ็บปวดของผู้คนที่จำใจต้องย้ายจากถิ่นที่อยู่อาศัยเพื่อดิ้นรนไปใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ ครอบครัวมากมายสูญเสียที่ดินทำกินเหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อมีการสร้างเขื่อน ขณะที่การเคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านการสร้างเขื่อนนั้นได้ดำเนินคู่ขนานกันมาโดยตลอดแต่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถหยุดยั้งการสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขงไว้ได้อย่างมากที่สุดคือทำได้เพียงยืดระยะเวลากระบวนการก่อสร้างหรือกดดันให้โครงการเหล่านั้นเพิ่มมาตรการเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อจะได้ห้อยป้ายโรงไฟฟ้าแห่งความยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้คำถามสำคัญคือการเปลี่ยนผ่านพลังงานอย่างเป็นธรรมจะเกิดขึ้นได้อย่างไร กระบวนการเปลี่ยนผ่านที่เป็นธรรมหรือจะสู้การได้ตัดริบบิ้นเปิดงาน ในศตวรรษที่ 21 เขื่อนไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ องค์ความรู้และงานศึกษาเกี่ยวกับความคุ้มค่าและผลกระทบของการสร้างเขื่อนจำนวนมาก ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าเขื่อนที่ดีนั้นไม่มีอยู่จริง เขื่อนขนาดใหญ่จำนวนมากถูกสร้างด้วยงบประมาณที่บานปลาย จนไม่มีความคุ้มค่าทั้งในแง่เศรษฐกิจและการลงทุนประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เกิดนั้นล้วนเป็นประโยชน์ระยะสั้น ทว่าในระยะยาวการสร้างเขื่อนได้ทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงจนเกินกว่าจะประเมินมูลค่าได้เขื่อนขนาดใหญ่ไม่เพียงแค่ทำลายระบบการไหลของแม่น้ำแต่ยังกระทบต่อระบบนิเวศวิทยา มีผู้คนและสิ่งมีชีวิตมากมายมหาศาลที่จะต้องได้รับผลกระทบ และที่สำคัญเขื่อนนั้นกลับกลายเป็นตัวการที่สร้างความยากจนให้กับผู้คนจำนวนมากเสียอีก แต่ถึงกระนั้นการถกเถียงยังคงดำเนินมาจวบจนปัจจุบัน แม้ในวันนี้โลกของเราจะมีเทคโนโลยีทางเลือกอื่น เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ตาม ดังนั้น คำถามที่ลึกลงไปกว่า คือแล้วทำไมเขื่อนยังถูกเลือกใช้เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า ทำไมเหล่านักนโยบายและผู้มีอำนาจตัดสินใจถึงได้เสน่หาการสร้างโครงการระดับเมกะโปรเจกต์ การถกเถียงเปรียบเทียบประเด็นข้อดีข้อเสียและผลกระทบมากน้อยนั้น ดูจะไม่เป็นที่สิ้นสุดลงได้ง่าย หรือประเด็นดังกล่าวอาจจะไม่ใช่แก่นแกนสำคัญในการตัดสินใจของผู้มีอำนาจ แรงขับเคลื่อนสำคัญอาจจะเป็นเพราะคุณสมบัติของเขื่อนที่ยังคงสะท้อนความลุ่มหลงในเทคโนโลยีเพื่อท้าทายธรรมชาติ และการแสดงความสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ ผสมผสานไปกับกลยุทธ์ทางการเมืองที่เหล่าผู้มีอำนาจมักเลือกสร้างโครงการขนาดใหญ่ให้เป็นที่จดจำหรือเรียกความนิยมให้กับตนเอง โดยมีกลุ่มทุนที่เล็งเห็นช่องทางดำเนินธุรกิจระยะยาวเข้ามาดำเนินการให้เกิดเป็นรูปธรรม กลายเป็นอุตสาหกรรมเขื่อนขนาดใหญ่ที่รวมเอาทั้งบริษัทก่อสร้าง บริษัทที่ปรึกษา ธนาคาร สถาบันทางการเงิน นักลงทุน เจ้าของที่ดิน นักกฎหมาย นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ สถาปนิก วิศวกร แรงงานก่อสร้าง เกิดเป็นมหกรรมผลิตเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ที่ใช้เม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาล และปิดท้ายด้วยการจัดงานพิธีการตัดริบบิ้นถ่ายภาพ เปิดโครงการอย่างยิ่งใหญ่ แรงขับเคลื่อนเหล่านี้ต่างหากใช่หรือไม่ ที่ยังคงทำให้อุตสาหกรรมเขื่อนดำเนินต่อไป ทางเลือกสู่ความเป็นธรรมในวันที่แม่น้ำโขงใกล้ล่มสลาย ท่ามกลางกระแสไหลบ่าของอุตสาหกรรมเขื่อนบนแม่น้ำโขง ทางเลือกหนึ่งที่ถูกใช้คือการประนีประนอม โดยการนำกลไกความร่วมมือระหว่างประเทศมาใช้เป็นสื่อกลาง อาทิ กรอบความร่วมมือล้านช้างแม่โขง และคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง ที่เน้นการเจรจาหารือ สร้างข้อตกลง มียุทธศาสตร์ คู่มือ และเครื่องมือประเมินผลกระทบด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมออกมามากมาย เช่น กลไกการกำหนดค่าชดเชย การเฝ้าระวังติดตามบริหารจัดการน้ำ กระบวนการรับฟังความคิดเห็น และอื่นๆ ทว่าแนวคิดที่เชื่อว่าจะสามารถปรับปรุงเขื่อนให้เหมาะสมนั้น มักจบลงที่การสรรหาวิธีการที่เชื่อว่าจะบรรเทาผลกระทบให้เหลือน้อยที่สุด เท่าที่เงื่อนไขทางเทคนิคจะเอื้ออำนวย แนวทางดังกล่าวเปรียบเสมือนกับการให้คำมั่นสัญญาต่ออนาคตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ขณะที่มีงานศึกษามากมายพิสูจน์แล้วว่าในทางปฏิบัติเมื่อเขื่อนถูกสร้าง การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ตามมา และการจ่ายค่าชดเชยที่เป็นธรรมนั้นเป็นไปได้ยากมาก ทางเลือกอื่นที่มีการนำมาใช้แล้วคือการรื้อเขื่อนทิ้งเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศให้กับสายน้ำโครงการรื้อถอนทำลายเขื่อนเกิดขึ้นในหลายประเทศได้เริ่มทุบทำลายเขื่อนโรงไฟฟ้าพลังน้ำทิ้งไปแล้วหลายแห่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และมีแผนจะยุติหรือปรับปรุงการทำงานของเขื่อนโรงไฟฟ้าพลังน้ำอีกกว่า 40,000 แห่ง โดยเหตุผลในการปกป้องและกู้คืนระบบนิเวศที่ถูกทำลาย ท้ายสุดนี้ผู้เขียนอยากชวนให้เห็นว่าประเด็นเขื่อนโรงไฟฟ้าบนแม่น้ำโขงนั้นไม่สามารถมองอย่างตัดแบ่งแยกส่วนได้เพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาข้ามพรมแดนและข้ามมิติเวลาจำเป็นต้องอาศัยมุมมองที่กว้างกว่ากรอบอธิปไตยของประเทศหรือผลประโยชน์ระยะสั้นของคนไม่กี่ชั่วรุ่นความทุกข์ทนของผู้คนและสิ่งมีชีวิตตลอดสายน้ำนั้นไม่จำกัดเชื้อชาติและภาษา การตัดสินใจใช้อำนาจรัฐที่มักง่ายและทุนที่ไร้ความรับผิดชอบกำลังสร้างหายนะให้กับโลกใบนี้ การเปลี่ยนผ่านที่เป็นธรรมจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องผูกเงื่อนไขอำนาจการตัดสินใจไว้ในกระบวนการมีส่วนร่วมสถานการณ์ของแม่น้ำโขงวันนี้ไม่เหลือเวลาให้กับกระบวนการประนีประนอมที่เลื่อนลอยอีกแล้ว การเปลี่ยนผ่านที่เป็นธรรมและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอาจเป็นได้แค่คำกล่าวสวยหรูของผู้มีอำนาจและนักนโยบายตราบใดที่ผู้แบกรับผลกระทบทำได้เพียงส่งเสียงสะท้อนปัญหา แต่ปลายทางของกระบวนการมีส่วนร่วมคือรัฐเท่านั้นที่มีอำนาจในการตัดสินใจเมื่อการอนุมัติให้สร้างเป็นอำนาจรัฐกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบหรือลูกหลานของพวกเขาย่อมต้องได้รับสิทธิ์และอำนาจในการยุติหรือรื้อถอนเขื่อนออกไปอย่างเสมอภาคกัน เวลาแม่น้ำโขงเหลือไม่มากคนรุ่นหลังไม่มีที่ให้ถอยอีกแล้ว บทความนี้เรียบเรียงโดยผานิดดาไสยรส ฟังพอดแคสต์และบทความเสียงอื่นๆได้ที่ YouTube SoundCloud Spotify Channel SDG Move อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ SDGs ได้ที่ Facebook Fanpage SDG Move TH